ว้าวทุกคนถึงแล้วจ้า สวัสดีครับทุกคน <laughs> ตอนนี้อยู่ที่ United Kingdom again <laughs> วันนี้อยู่กับน้องโบ๊ทนะฮะ <laughs> Hi Hello say hi
ไม่เรียก
จริงๆไม่ได้ชื่อน้องโบ๊ทแล้วเขาชื่อน้องอะไรนะ น้องพีเค สาเหตุที่เรียกว่าโบ๊ทคืออะไรก็ไปเปิดดูคลิปเดิมนะฮะ ที่เป็น episode London นะ ตอนนี้ก็เรากำลังเดินไปที่ bus station นะฮะ <coughs> ไหนพีเควันนี้เราจะไปไหนกัน
ไม่รู้
<laughs>
It's not bad
ก็คือวันนี้ เรา ได้มา land ตอน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะกลางคืนเนาะแล้วก็มีโอกาสได้ออกมาตอนเช้าก็เลยจะออกไปดูว่า เฮ้ยลอนดอนช่วงเช้าเนี่ยมันเป็นอย่างไร
เช้าจริง เช้าจริง
กี่โมงตอนนี้กี่โมง
เช้าเช้ามาก 7 โมงเช้า
ตอนแรกนัดกี่โมงนะ
7 โมงตอนนี้7 โมงกว่าจะ8แล้ว
โอเคทุกคนไปเที่ยวลอนดอนกันดีกว่า วันนี้จะมีอะไรจะมีวลีใหม่ไหมหรือเปล่านะฮะ ไปรอดูกัน ยังไงนะสายนี้มันยังไงนะ
มันเร็วสุดแล้ว
มันเร็วสุดแล้วใช่ไหมอยู่ที่สถานีไหนนะตอนนี้ขอชื่อ
เฮีย เฮียละ
Hayes
Hayes Colony
ไม่ใช่ Highest เนาะ
Yeah, no
โอเค
Hayes and Colony First เลยนะ I ก็ say higher
โอเคโอเค อะ
อ่ะเดินแบบลอนดอน
รีบเป็น <laughs> อ่าเริ่มเริ่มแบบ Londoner โอเค
แบบหยุด
ตอนนี้อยู่สถานีไหนนะ Whitechapel White Apple
Whitechapel Whitechapel
โอเคอ่ะ เดี๋ยวออกไปดูกัน ตอนนี้อยู่ที่ Whitechapel ทุกคน แต่ว่าตอนนี้น้องพีเคแกงเด้อ
ไม่แกล้ง
อะไรพากูมาดูลูกโลกอะไรเงี้ย แล้วเกิดอะไรขึ้น ลูกโลก
โนที่ดอก
อ่ะ เห็นไหมชีมาผิดฝั่งเว้ย สรุปเกิดอะไรขึ้นนะ
กูก็ว่าแล้วไม่มีภาษาแขกเลยวะไว้
ทุกคนชีพีเคแกงเด้อ
เออเดือดพอดีเด้อ
ลงก่อนหนึ่งสถานีงงมาก oh my god
ก็ไม่เคยมาเด้ออันนี้ ไม่ ถือว่า
the fuck
ก็ไม่เคยมาดูอีโลกคนนี้
ตอนนี้ก็คือต้องวิ่งกลับไปที่สถานีนะทุกคน <laughs> ยังไงพีเคพูด เกิดอะไรขึ้น
พาไปออกกำลังกายเอ็กซ์ไซส์ยามเช้า อยู่ลอนดอนเหรอเอ็กซ์ไซส์ยามเช้าอ่ะ
ก็คือเราต้องไปลงที่สถานี Abbey Wood ใช่ไหม
No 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 อันนี้ไม่ใช่นะอันนี้คือสถานีปลายทาง
มาถึงแล้วนะทุกคน Canary Wharf
Yeah.
this one not the Whitechapel
Yeah. Yeah.
นะฮะ ก็น้องพี่เคบอกว่าจะพามาดูลูกโลกที่ iconic มาก
Yeah.
ๆ ในช่วงเวลานี้
ใช่เพราะว่ามันมีแค่ช่วงเวลานี้
มันเป็นเหมือนแบบเป็น
อย่างเงี้ย get feel ไหมแต่ประเด็นก็คือ
เดี๋ยวจะให้ดูว่าอีลูกโลกที่ CPK จะพาไปดูเนี่ยมันคือยังไง มันจะโดดเด่นแค่ไหนนะฮะ
ไม่รู้
ฝั่งนู้นปะมึงเดินไปตรงนู้นปะ ยังไงยังไงคุณยังไง
มั่นใจว่าอยู่ฝั่งนี้หรือฝั่ง
มั่วละมั่วแล้วนี่
สถานีนี้ถูกแล้ว
ทุกคนถึงแล้ว
เราต้องถ่ายจากฝั่งไหนวะ
CPK พามาดูลูกโลกทุกคนนี
เอาก็เราถ่ายรูปไง
่ เป็นอะไรที่ iconic ใช่ไหม
ใช่
อ๋อก็คือเขาเอาลอยไว้ตรงนี้เหรอทุกคนเดี๋ยวให้ดูข้างหลังมันเป็นลูกโลกเว้ย
อ๋อ
นี่คือลูกโลกที่น้องพีเคอยากพามาดู
ไม่เราไปถ่ายตรงนู้นอะไร
ตะกี้ไปถ่ายรูปมาเสร็จแล้วจบแล้วเนาะอันนี้คือ
จบแล้วจบแล้ว
มาจบแล้วเราไปไหนนะ
กูหนาว หนาวมากอะขอเข้าข้างใน
ไปไหนไปห้องน้ำโอเค
เข้าข้างใน
ออกเข้าห้องในอ่ะเดี๋ยวไปนั่งจิบกาแฟอัปเดตชีวิตกันต่อนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวเราไปไหนนะ
ไม่ได้ตื่น ก็จะไปไหนบิ๊กเบนทาวเวอร์อะไรพวกนั้นใช่ไหม
ไป Tower Bridge Big Ben แล้วก็เดี๋ยวค่อยไป
ใช่
British Museum เนาะ
ใช่
โอเค
เพราะไม่อยู่บนเราแวกเดียวกันแล้ว
โอเค ตอนนี้ก็ เดี๋ยว PK กำลังจะพาไปที่
แล้วมัน
Tower Bridge ใช่ปะ ซึ่งก็เวลาอยู่ที่อังกฤษนะฮะเราจะไม่ดื่ม Starbucks กันนะทุกคน เราต้องดื่มกาแฟคอสตาของที่นี่เว้ย
ไม่กูเบื่อ กูเบื่อ
แบบ from the UK
ไม่แต่จริงๆอ่ะสตาร์บัคที่อังกฤษอ่ะมีเฉพาะ tourist กินนะ
เอาเหรอ
ใช่แล้วก็เป็นนักเรียนภาษา
อันนี้ก็ tourist นะ
ใช่เราก็ tourist แต่เราก็อยากได้ความเป็น local ไง
เราก็มีความตอแหลแบบที่นี่
เออเราอยากเป็น local
เรามีความแบบแอปผู้ดีอังกฤษนิดนึงนะฮะโอเค ดูโลกเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูแม่น้ำกัน
ก็บอก
แต่ว่าวันนี้จะมี boat ป้าวันนี้
นี่ไง
อ๋อแล้วก็จะไป boat โอเคไปดู boat เวอร์ชัน2แล้วกัน
ขึ้นเรือ
<laughs> ก่อนระหว่างเดินเนาะเพื่อไม่ให้น่าเบื่อให้น้องพีเครีวิวเรื่องมาเรียนภาษาที่ประเทศอังกฤษ
เออหาผัวได้ภาษาอังกฤษดีกว่านะ ก็สอน grammar ล้วนๆเลยอ่ะ
โอ้อี เอางี้ ใช้จ่ายไปเท่าไหร่เริ่มยังไงก่อนทำไมถึงมาเรียนที่นี่
โอ้ ทำไมถึงเป็นที่นี่หรอ
เออ
ก็อยากได้ความเป็น original ของภาษา
เออ
ก็พอมาเรียน
British accent
ยาแต่พอมาแล้วก็หานะไม่ได้ได้หานะแทนเพราะว่าคนแขกเยอะมาก
มึงไม่ได้แล้วมึง discriminate
No ไม่ได้ที่พิวเนตแต่คือมันเป็น
แค่บอกว่าเยอะมากเหมือนกัน
accent ของเขาไงแล้วคืออาจารย์ของฉันอ่ะก็คือฉันเรียนทั้งหมดสี่อาจารย์สี่คนใช่ไหม
เออ
แล้วมีคลาสหนึ่งเป็นคลาสของอาจารย์แขกเลยแล้ว I ก็แบบ เออเราก็ไม่รู้ว่า accent เนี้ย accent เราผิดหรือว่า accent อาจารย์ผิดหรือว่าเป็น accent ของใครคือแบบแต่ละคนเขาจะมี
อ๋อ
accent เป็นของตัวเองแบบเยอะมาก
เออเออเออ
ใช่มันคือมันหลากหลายอะถ้าเกิดสมมติโอเคคุณอยากได้แบบ BBC เลยคุณต้องไปโรงเรียนแบบที่แบบว่าเป็นแบบเป็นคลาสที่แบบว่าคลาสเป็นแบบ
British
British BBC เลยใช่
Council
แบบ BBC
อ๋องี้ก็เรียนอยู่ที่ไทยก็ได้ แต่มันก็จะไม่ได้ feel ใช่ไหมต้องมาอยู่ที่นี่
มันก็ไม่ได้ feel คือที่เนี้ยเด็กเก่งภาษาอังกฤษขึ้นไม่ใช่เพราะว่าที่โรงเรียนแต่เด็กเก่งนี่คือออกมาใช้แล้วก็ออกไปเที่ยวกับเพื่อน
เพราะมันต้องใช้ เออ
ถ้าใครแบบว่ามาเรียนภาษาแล้วเรียนแล้วไม่ออกไม่เที่ยวอยู่แต่โรงเรียนกับหอนอนก็
อยู่แต่กับเพื่อนคนไทย
ไม่ได้อะไรเลย
<laughs> มึงก็ไม่ต้องมา
ก็ไม่ต้องมา
มึงก็อยู่ไทย
ก็อยู่ไทยอะไรเหมือนเดิม
ค่าใช้จ่ายเริ่มต้นที่
ค่าใช้จ่ายเหรอ
เออ
ถ้าเรียนภาษามันก็จะอยู่ที่ตั้งแต่ range ประมาณ300,000ขึ้นไป
เบาๆระดับไฮโซพีเคแล้ว
เบาๆ no มันก็แบบมันก็ไม่หนักไม่แรงแต่คือถ้าสมมติโอเคถูกๆหน่อยมันก็ประมาณ200,000แต่มันก็คือมีค่าประกันไง
อยากพาน้องสาวมาเรียนอ่ะต้องส่งแบบแพงปะ
ค่าเรียนเนาะค่าเรียนอ่ะส่วนตัวเคนนะค่าเรียนไม่หนัก
เออ
แต่ที่หนักจริงๆอ่ะ ค่าอยู่ค่ากิน
โอเค ตอนนี้ก็มาถึงที่ ทางข้ามแม่น้ำนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะนั่งเรือไปกันทุกคน Canary Wharf Thames Clippers นะฮะ ข้ามน้ำไปแล้วก็ จะไปดูแลนด์มาร์คสำคัญของที่นี่ที่ทุกคนต้องรู้จักแน่นอน นั่นก็คือ อะไรวะ Big Ben <laughs> เออ โบ๊ทซีซั่น2ทุกคน
โอ้จริงๆไง
อ่ะ เมื่อกี้พูดถึงเรื่องค่าใช้จ่ายเนาะ
ถ้าจ่ายไปเรียนจริงมันก็มีวิธีการลัดเลาะอยู่
เออ
ถ้าสมมติเราไม่อยากจ่ายค่าประกัน50,000ที่อังกฤษแล้วทำประกันจากไทยมาแต่ต้องมีทุนประกันมากกว่าจำไม่ได้ว่า3 ล้านหรือ5 ล้านบาทที่ไทยนี่แหละ
เออ
ใช่แล้วมันก็จะสามารถเอามาลดหย่อนที่ได้คือแบบว่า
มีส่วนลด ค่าเรียนได
ไม่ต้องทำประกันเพิ่มคือสามารถใช้ประกันจากไทยได้แต่ประกันต้องครอบคลุมอย่างน้อย180
้ เออ
วัน
อ๋อก็คือกี่เดือนวะ6 เดือน
6 เดือนเป๊ะๆ
อ๋อ
เขาไม่ได้เป็น6 เดือนเขานับเป็น180 วัน
I see
ใช่สำหรับการเรียน 6 เดือน
แล้ว ถ้าพี่อยากเรียน
เรียนไหนอะ
อยากเรียนภาษาอังกฤษ
เรียนภาษา Why? I see you speak English, it's okay.
No, it's just the basic.
Yeah, I think you look like in a accent in the BBC. จริง really
เวอร์มาก
จริงๆ look like BBC มากอยู่อ่ะ
ตอนนี้เราก็นั่งเรือมาประมาณ1 ชั่วโมง
เวอร์มากเออ
ตอนนี้เรามาถึงตรงโบสถ์ ตอน EP 1ของเราแล้วนะฮะนี่ ไหนวะเออ
นี่ไง
London Eye ปะ London Eye
Yeah
แล้วก็โบ๊ทจะอยู่ฝั่งตรงข้าม
ใช่
ซึ่งเดี๋ยวมาคราวหน้าก็ดูก่อนว่าถ้ามันยาวเราก็จะกลับมาโบ๊ทอีกรอบนึง
ใช่
เดี๋ยวรอบนี้
ลอนดอนอายเพราะว่าเขาเขิน
เดี๋ยวเราเปิดแชมเปญเนาะเหมือนเดิม
รอบไหน
เราให้แล้วมึงเลี้ยงแชมเปญกูไง
Yeah รอบนี้คือรอบนี้เหรอ
ไม่รอบหน้า
Today? No, not today.
tomorrow ไม่ใช่ tomorrow หรอก next time ถึงแล้วทุกคน วันนี้มาตอนช่วงกลางวันนะฮะ ถึงแล้วทุกคนแต่ว่า ฝนตกแบบตกเบาๆอ่ะเออ
ก็ British ไง
ความอังกฤษอะเนาะฝนตกตลอดฟ้ามืดหมอกมัว ถึงแล้วนะฮะที่ Big Ben Tower Bridge ไปดูข้างนอกกัน อ่ะ ตอนนี้ก็คือ ultimate goal แล้วนะ เพราะว่าได้มาดูแล้วเนาะ แต่ EPK ก็คือเห็นประมาณแบบล้านรอบแล้วนะฮะ
เวอร์
เออ ก็เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่ Buckingham Palace
Buckingham Palace ตอนนี้คือหนาวมาก
เออ เดี๋ยวไปดู Buckingham Palace แล้วก็ไปไอเนี้ยไป museum เนาะ
ทันไหม
แล้วก็จบ ทันไหมนะเห็นไหม ตอนแรกมึงบอกทัน
ตอนนี้นับชุด
สตอเบอแหลนะมึงอะ
No ก็มันจะ 11 แล้วเนาะ
อ่ะไม่เป็นไรถ้ารอบนี้ไม่ทันก็เดี๋ยวรอบหน้าค่อยไป
ดูก่อน อ๋อยัง
museum กัน
ตอนนี้ไม่ถึง
ดูก่อนว่าทันหรือเปล่า
สวนใน
เออ
Buckingham Palace อะ
ตอนนี้อยู่ที่ St. James Park นะฮะกำลังเดินไปที่ Buckingham Palace จะบอกว่าคนออกมาเดินกันเยอะมากทุกคนถึงแม้ว่าแบบ มันจะหนาวอ่ะเออ คือตอนนี้มือแข็งมากเว้ยแต่ว่า <laughs> ความอยากมาดูอะเนาะก็ต้องเดินไปดูสักกระติดหนึ่งนะฮะ เสร็จนี้แล้วก็คิดว่าน่าจะไปแวะ museum ได้แบบไวๆอะไรอย่างเงี้ย เออ <laughs> ไวๆแบบไวมากอะไรอย่างเงี้ยเออ
ไวๆ ไวมาก
แล้วก็
แล้วไม่เป็นสำเร็จรูป
กลับไปทำงานกันนะฮะทำไมตัวใหญ่จังเลยอ่ะ What is this? อันนี้คือห่านเหรอ
ไม่ห่านก็ที่แฮมพาเล
อ่ะ มาถึงแล้วจ้า Buckingham Palace ความเป็นติ่ง The Crown นะต้องมาดูของจริงสักหน่อย ความเป็นติ่ง The Crown นะก็คือต้องมาดูของจริง มันคล้ายๆวังที่มาดริดอ่ะทุกคนก็คือแบบมีรั้ว แล้วก็เป็นวงเวียนประมาณเนี้ย จบจ้า bye bye Buckingham เดินไปต่อที่ museum แล้วก็ at the end of the day we are going back to reality นะทุกคน <gasps> หนาวมาก สรุปก็คือเราไม่ไป museum เนาะเราก็จะไปกินข้าวกัน
โอเค เทหนึ่ง
เพราะว่าไม่ทันจริงๆ
ใช่
ขอบคุณมากพี่เค always
Welcome welcome
เป็นแขกรับเชิญประจำที่กรุงลอนดอน
<laughs> เพราะว่าอยู่
เออ เดี๋ยวไปกินข้าวกันแล้วก็ นั่นแหละน่าจะจบนะทุกคนเออไปกินข้าวกันดีกว่าเนอะมาโผล่
กินข้าวทันไหม
Oxford Street จ้างงมาก ญี่ปุ่นอีกแล้วจ้า ที่กรุงลอนดอนตลอด
ญี่ปุ่นลอนดอน
นึกว่าอยู่ที่ญี่ปุ่นเออ
อยู่ญี่ปุ่น
วันนี้นะครับก็จบ Thank you so much for today as always
Welcome
จบด้วยอาหารญี่ปุ่น
ตัวญี่ปุ่น
แบบงงๆ
ก็ไม่ได้อยู่ลอนดอนอยู่โตเกียว
เหมือนคราวที่แล้วอี วันนี้bye bye เจอกันลอนดอน EP 3เนาะ
Next time
Museum maybe
museum.
Okay, let's see. Thank you ครับ
I think so, I think so.
บ๊าย บาย
Bye bye.